สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอรำสุผู้สู่คนพี่น้องโดยเฉพาะ
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับขององค์หญิงเพชรแพงและกะเมื่อนี้พิเศษจังน้อยพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับของน้องกชรังสิมันต์บุรพาเพชรบ้านแพงพี่น้อง
ค่ะ
ถ้าสิว่าไปแล้วกชรังสิมันต์นี่บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเด้
ค่ะ
เป็นศิษย์น้อง
ศิษย์น้อง ศิษย์น้องผู้ใดพ่อใหญ่
ศิษย์น้องพยาผาน
ศิษย์น้องพ่อใหญ่ผาน
เออแต่ว่าบ่ใครได้ออกมาเว้าข่าวข่าวเล่า
ค่ะ เป็นหยังคือบ่เว้า
ถ้าบ่เป็นข่าวอีหลีก็สิบ่พยายามบ่บ่บ่นำเสนอหลาย
เป็นหยังคือบ่เว้าเหตุผล
เดี๋ยวคนมันใส่
เดี๋ยวคนมา เดี๋ยวคนสิคิว
บัดสิว่าโอ้ยก็สิเชียร์เอาแต่แต่น้องจากของนอกก็สิจังใดจังหนึ่งจังซี่นะ
เออบัดสิว่าพ่อใหญ่ผานเลาเชียร์เอาตั้งแต่น้องลาวแม่นบ่
อืม มื้อนี้มาเว้าเรื่องนี้พี่น้องโอ้ย
โอ้โอ้แม่
โอ้ยมึงเป็นหยัง
บ่สิดึงข่อยแฮงโพด
โอ้ยกูก็เศร้าซื่อๆดอกมึงก็ยัดสะโพดสะโพดหลาย
โอ๊ยพ่อใหญ่นี่ก็ได้หน้ากล้องหน้าหยังก็บ่ไว้หน้าข่อยจักหน่อย
ก็สิถลามาคักโพดเด้อเห็นคุณหน้าตาดีก็ได้
เป็นหยังจั่งดึงแฮงแท้เอา
บ่ได้ดึงแห้ง
เป็นจั่งใด
กูสะแหม
สะแม่
เออนี่ล่ะพี่น้องหลายๆคนบอกว่าโอ้ค่อยดึงค่อยๆหนึ่งเด้
อืม
เออแต่ว่ามันบ่แมน
อืม
ด้วยบางครั้งอารมณ์เนาะหลายๆคนก็ด้วยความตึงน้ำแน่
อืม
เออหลายๆสิ่งหลายๆอย่างศิลปินใส่เกือบส่วนสูงนางยองยอจังสี่มันก็เสียหลักง่าย
อืม กะกำลังแรงเจ้าของบ่ถึงแหน่ บ่ถูกแหน่จั่งซี้แม่นบ่คิดว่า
แมน เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดกับกชรังสิมันต์บุรพาพี่น้องคณะทำการแสดงร้องเพลง
อืม ค่ะ
แนมเบิ่งแต่ฟ้าอหยัง
เอิ้นสั่งน้อง เอิ้นสั่งน้องอืม
โอที
เอิ้นสั่งน้อง
ขี้ฟ้าเนาเรียงลายนั่นบ่
แม่นบ่คิดว่าเนาะ เป็นช่วงที่น้องกชรังสิมันต์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมี
อืม
อ่า เพิ่นร้องเพลงนี่ล่ะ เป็นกลอนลำโจ๊ะๆม่วนๆนี่ล่ะ
อืม
ช่วงที่เพิ่นร้องเพลงก็มีแฟนเพลงด้านหน้าเวทีออกไปม่วนไปซื่นหลายพ่อใหญ่
อืม
นั่นล่ะ แล้วที่นี่เป็นจั่งใด เอฟ ซี แฟนเพลงด้านหน้าเวทีได้มีการ เอ่อ มอบทิปรางวัลน้ำใจให้กับน้องกชรังสิมันต์บุรพาหลายพ่อใหญ่
อืม
แต่ว่าหนึ่งในนั้นมีคุณพี่ท่านหนึ่งเนาะ
อืม
นั่นล่ะเพิ่นก็ไปมอบทิปด้านหน้าเวทีปกตินี่ล่ะ แต่ว่า
อืม
สิอาจด้วยว่ามื้อนั้นน้องกชรังสิมันต์บุรพานี่เล่าหน้าหักแฮงพ่อใหญ่
อ้อขึ้นซะแล้ว
อ้อขึ้นใส่ชุดเพชร ชุดเพชรนี่ก็
เออ
อ่าสีน้ำเงินสวยงาม
สีน้ำเงินสวยงามโอ้ยล่อเหลาเด้
นั่นล่ะ อืม
ที่จริงเราเป็นคนหน้าตาดีเด้
เราเป็นคนหน้าตาดีแต่ว่านี่ล่ะสำหรับ
อืม
อ่า ฤดูกาลนี้เนาะ นี่ล่ะชุดเพชรชุดอิหยังก็ตามนี่ล่ะพี่น้องสำหรับน้องกชรังสิมันต์บุรพาถือว่าคุณพ่อโลมบุรพาเป็นคนให้การ support
อืม
ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอันนั่นล่ะสำหรับน้องกชรังสิมันต์บุรพาเพชรบ้านแพงนั่นล่ะ
อืม อืม
แล้วเป็นจังไดพออยากเอลูกแม่นบ่
อืม
อ่า คุณพ่อโลมอยากเอลูก สั่งชุดเพชรมาให้ลูกเป็นจังไดบัดนี้ แฟนเพลงด้านหน้าเวทีเห็นชุดเพชรน้องแล้วขับผิวพระเอกหมอลำจังสิแม่พ่อใหญ่
อืม อืม
ออร่าซุปตาจับน้องกชรังสิมันต์ คุณพี่ท่านนี้เพิ่นก็เลยอดใจบ่ไหวดึงข้อน้อง Ghost รังสิมันต์บุรพาลงมาหอมแก้มพี่น้อง
เออ
บาดที่นี่เป็นจังใดกำลังเอิ้นสั่งน้องอยู่ดีๆ
เออ
ตกขมะซะแล้วลูกชายข่อยเป็นจังใดโอ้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 พะนะ Ghost รังสิมันต์ว่า
ว่าน่ะ
ว่าใส่ไม้เลยโอ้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 ว่าซั่น
โอ้ย
อารมณ์ตกใจพี่น้องอารมณ์ตกใจซึ่งนี่ล่ะเหตุการณ์เทื่อนี้
อย่าด่ามาเด้อ
เป็นหยัง
อันคอยอยากหัวแต่คอยหูจักเล่าดีข้างหนาเลย
เป็นจังใด
Ghost รังสิมันเราเป็นคนแบบว่าเราเราเป็นคนตรงๆซื่อๆดอกเราบ่มีหยังบัด
อ่าแล้วเป็นคนซื่อๆ
อันนี้เราตกใจเราสิมักเว้าประโยคนี้ล่ะ
โอ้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 คือว่าเราเป็นคนที่ว่าคิดจังใดเราก็สิเว้าออกมาจังซั่นสำหรับน้อง
โอ้ เออ
Ghost รังสิมันต์เป็นคนใสๆซื่อๆ
บางคนก็ว่าเราคำลวงแต่ถ้าสิเว้าไปแล้วเรากะลวงอีหลีล่ะแต่ว่าเราห่างกับบ่มีพิษมีภัยกับไผดอกเออเราเราเป็นคนเว้าอันนี้จะน้อยเราเว้าตรง
อ่า อืมเราคิดจังไดเราก็เว้าไปจังซั่น
อืมนั่นล่ะ แมน
หลายๆคนก็เลยสิว่าเราลวงนั่นล่ะแต่ว่าด้วยคำว่าสปิริตของคำว่าศิลปินซึ่งสำหรับน้อง
อืม
Ghost รังสิมันต์บุรพาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่งจะขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้แค่ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้นแต่ว่าน้องก็แสดงให้เห็นว่าน้องก็มีสปิริตของคำว่าศิลปินคือกันคือว่าอาจสิช็อกชั่วคราวจังซี่แม่พ่อใหญ่แต่ว่าน้องก็สามารถร้องเพลงต่อนั่นล่ะพี่น้องซึ่งสำหรับเหตุการณ์เทื่อนี้เฮาสิสังเกตเนาะพ่อใหญ่เนาะคือจังศิลปินที่ขึ้นร่วมทำการแสดงกับน้อง
อืม
Ghost รังสิมันต์นี่เพิ่นหลายหลายคนมีอาการตกใจนั่นล่ะพี่น้อง
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้บ่แม่นเฉพาะน้อง Ghost รังสิมันต์บุรพาเพชรบ้านแพงเท่านั้นถือกันหลายบ่ว่าสิเป็นน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงน้องมานะน้องปันปันจริยาจังซี่แหมพี่น้อง
อืม อืมสู่สายใยหมู่นี่ถือเบิดนั่นล่ะ
นั่นล่ะ แม่นค่ะ
เออแต่ว่าก็บ่คือว่าสิถือกับศิลปินฝ่ายซ้ายพอปานใด
ค่ะ
เออเนาะกับก็สิเห็นได้ว่าบางครั้งอ่าศิลปินโดยเฉพาะผู้ชายนี่ก็สิบ่ใครระมัดระวังตัวปานใด
ค่ะ
เออแม่นบ่ล่ะส่วนใหญ่สิเป็นแม่ยิงเนาะ
อืม
เออแต่ว่าวันนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าผู้ชายก็บ่ปลอดภัย <laughs> คือกันนั่นล่ะพี่น้องฮู้จักอยู่ว่าบางครั้งบางท่านอาจสิบ่ได้เจตนาบางท่านอาจสิเฮ็ดไปด้วยความคันแขว
ค่ะ ค่ะ อืม
อืมพระเอกมาล่ำรอได้เห็นจังได๋
อืม
คันแขว
คันแขว
อืมแม่นนั่นล่ะพี่น้องถ้าอดบ่ได้อีหลีบัดรุ่นถ้าพ่อพยาผาก็กอดข้อข่อยหอมแก้มรถก็ได้
<laughs>
ข่อยบ่ถือ
ข้อยบ่ถือแม่นบ่
เออข่อยกับหมอลำเพื่อนแต่ว่าข่อยออดแตก
อืม บ่ <laughs> หมอลำอ้อแตก
<laughs> เออ
นั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าอ่าสิว่าจังใดล่ะ
อืม
สำหรับน้อง Ghost รังสิมันต์บุรพาเพชรบ้านแพงเนาะ
อืม
นี่ล่ะเพิ่งสิขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ทันได้โดนแต่ว่าก็ถือว่าฝากติดตามอีกคนนึงพี่น้องสำหรับน้อง
อืม
Ghost รังสิมันต์ถือว่าอนาคตน้องน่าสิไปได้อีกไกลอยู่
อืม
นั่นล่ะเบิ่งการแสดงของน้องเที่ยวล่าสุดอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
อืม
มื้อนั้นอยู่อำเภอสุวรรณภูมิพี่น้องไปเบิ่งการแสดงกะก็ยอมรับว่าน้องเก่งขึ้นหลายอยู่สำหรับน้อง
อืม
Ghost รังสิมันต์
ก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอกพี่น้องสำหรับ Ghost รังสิมันต์ก็เป็นลูกหลาน
ค่ะ ค่ะ
อ่าเช่านี่ละอ่าอำเภอไอ้จังหวัดยโสธร
ค่ะ
อืมเป็นลูกเป็นหลานบ้านเฮานี่ล่ะเออนี่ล่ะก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากคุณพ่อโรมบุรพา
ค่ะ
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่เราออกมาโพสต์พี่น้องถือว่าเป็นโพสต์ที่ดีมากเลยเด้อรังสิมันต์
ค่ะ
อ่าบ่าวคำรวงนี่ล่ะเพิ่นว่าผู้บริหารอ่าที่ยิ่งใหญ่มากกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง
อืม
อืม บอสโจพี่น้องกชรังสิมันต์ได้โพสต์หาบอสโจพี่น้องผมขอขอบพระคุณผู้ชายคนนี้
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คืออ่าเป็นรูปที่รังสิมันต์ถ่ายคู่กันกับบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อ่าที่อดตารับขับตานอนเพิ่นว่าหางานหาเงินมาให้กับพวกผม
ค่ะ
ได้มีอยู่มีกินส่งทางบ้านอ่าถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ข้างหลัง ในตลอดระยะเวลา สามสี่ เดือนที่กชรังสิมันต์มาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
กชรังสิมันต์หรือว่าผมมีความสุขมากๆครับ ขอบคุณเพชร ขอให้พอเจริญร่ำรวยไปนาเป็นมหาเศรษฐีเด้อครับที่สำคัญขอให้พอสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่วงใย เสมอนะครับพ่อ กำลังใจครับพ่อพ่อคือไอดอลของผมครับแล้วก็ติดแฮชแท็กพี่น้องหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นโพสต์ที่ดีถ้าเสียว่าไปแล้วบอสโจเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็สิเห็นอ่าของ
ค่ะ
อ่าอริยบทของเพิ่นในหลากหลายมุมมอง
ค่ะ
อืมบางเทื่อก็เห็นอ่าเป็นศิลปินอ่าเป็นศิลปินแน่เป็นหัวหน้าวงแน่เป็น อ่า หลายๆอย่างเป็นเทิงพอเป็นเทิงคนหาเงินหางานให้กับศิลปิน
ค่ะ
ถ้าบ่มีผู้ชายผู้นี้พี่น้องผมเชื่อว่าอ่าศิลปินสาวน้อยเพียงแพงหลายๆคนก็ก็คือสิลำบากกว่านี้อยู่
ค่ะ
เพิ่นเก่งเพิ่นหางานเก่ง
อืม
เอ่อเพิ่น อ่าหาแนวเฮ็ดอยู่บ่เศร้าจักเทื่อแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นเฮ็ดนี่กลั่นกรองออกมา บ่มีคำว่าผิดพลาด
ค่ะ
อืม
คือว่าคิดเร็ว
บ่ว่าตอนนี้อืมคิดเร็วทำเร็ว
คิดเร็วทำเร็วค่ะ
สิมีจักกี่วงที่อ่าทีมงานแดนเซอร์หรือว่าคอนวอยมีรถบัสแอร์นอนผมเชื่อว่าในเมืองไทยยังมีบ่ทันหลายๆวงแต่ว่าถามว่ามีบ่มีอยู่แต่ว่ามีบ่ทันหลายวง
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้บอสโจกำลังสิเฮ็ด อ่า
ที่พักบ้านพักแดนเซอร์
บ้านพัก ของ อ่าทีมงานแดนเซอร์และก็ศิลปินหมอร้องหมอลำพี่น้องอยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรแพง
ค่ะ ค่ะ
และก็ยังสิเฮ็ดอีกเด้
เฮ็ดหยังอีกพ่อใหญ่
ห้องซ้อม อืมห้องซ้อมดนตรี
อืม ค่ะ
สำหรับ บุคลากรของสาวน้อยเพชรแพงอีก
แม่นค่ะ
แล้วยังบ่พอ ตอนนี้มีโปรเจกต์ยังไงสิเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาขาสองอีก
ค่ะ อืม
อืมเอาลองเบิ่ง
เป็นย่อรูปแบบลงจั่งซี้เนาะ เป็นวงหมอลำขนาดกลาง
เออ ลดขนาดลง
ลดขนาดลง
สำหรับ รับใส่การใส่งานพ่อแม่พี่น้องที่อ่ามีทุนซ้ำนี่
ค่ะ ค่ะ
สองแสนห้านี่เออลงมานี่ ให้ได้ เอิ้นใส่เอิ้นหากัน
ค่ะ
ศิลปินกับส่วนหนึ่งก็สิมาจากวงเก่าแล้วก็สิมีการออดิชั่น
ค่ะ
มาใหม่พร้อมสลับสับเปลี่ยนกันไปอ่าแม่นว่าล่ะต้องเอาคนเก่านี่ไปเป็นตัวรัก
ค่ะ ค่ะ
กับวงใหม่
เป็นแม่เหล็กให้กับวงใหม่
เออแล้วก็อาจสิเอาศิลปินใหม่มาฝึกมาซ้อมหาประสบการณ์กับวงเก่านำถึงวงใหม่นำ
ค่ะ ค่ะ อืม
นี่ผู้ชายคนนี้พี่น้อง
ค่ะ
เออต้องยอมรับอีหลีหลายๆคนโดยเฉพาะในวงสาวน้อยเพียงแค่เอิ้นพ่อพ่อนี่ล่ะเป็นอย่างจังเอิ้นพ่อพ่อ
อืม
อืมอ่ะจังสั่นซับยังมื้อนี้
อี อะ ค่ะ อ้าว จั่งซั้นล่ะพ่อใหญ่ นั่นล่ะพี่น้อง
อืม
อันนี้ก็มาฝากมาต้อนพี่น้องเนาะสำหรับเรื่องราวนี่เนาะการฮักศิลปินก็ save ศิลปินนำพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อเพิ่นทำการแสดงร้องเพลงอยู่จั่งซี้พ่อใหญ่เพิ่นบ่ทันได้ระวังตัวจั่งซี้แหม
อืม
เออนั่นล่ะบางคนก็คือจั่งอาจสิหนักน้ำแหน่ ประมาณกำลังเจ้าของบ่บ่ถือคิดว่าเจ้าของดึงคอยแล้ว แต่ว่าบางเถื่อมันบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าอย่าใส่คำว่าหนักดาบกูเสียว
เป็นหยัง
สันหลังเจ้าของ
บ่
อาจารย์สั้นพี่น้องฝากไว้น้ำจะคดแน่กดรังสิมันบุรพาเพชรบ้านแพง
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ไปเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนพี่น้องหักแพงเบากดรังสิมันเนเด้ออ่าตอนนี้ครอบครัวน้องกับบอสเป็นว่าครอบครัวสิมีอยู่มีกินหรอกพี่น้องก็ถือว่ายังลำบากอยู่
ค่ะ ค่ะ
เออนี่ละ เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่เดินตามฝันแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ กดรังสิมันหรือว่าคำรวงน้องไส้หักพยาผานสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ